บนท้องถนนกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แอร์ละมันไม่ได้ส่งเสียงดังแต่มันลื่นไหล ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ที่มีสไตล์ ประหยัดน้ำมันและล้ำอนาคตที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก Yamaha Fazzio Hybrid สีส้มสดใสคันนี้ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ธรรมดา แต่มันคือแฟชั่นบน สอง ล้อเทคโนโลยีอัจฉริยะและพลังแห่งไฮบริดที่กำลังจะเปลี่ยนวิถีการขับขี่ของคุณ คุณเคยรู้สึกไหมว่า สกูตเตอร์ก็แค่ของใช้งานทั่วไป แต่ยามาฮ่าเขาไม่คิดแบบนั้นพวกเขาจึงล้มกระดานออกแบบเดิมทิ้ง แล้วสร้างสิ่งใหม่ที่แตกต่าง โดดเด่นจนคนต้องมองหรูหราแบบคลาสสิกแต่ทันสมัยและมาพร้อมระบบไฮบริดที่ชาญฉลาดอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลย Yamaha Fazzio ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โค้งมนสวยงาม แฝงกลิ่นอายเรโทรแบบยุโรปแต่ผสมผสานกับไฟเลดล้ำยุคอย่างลงตัวสีส้มแบบนี้ไม่ได้มีไว้แค่สะดุดตา แต่มันสะท้อนถึงบุคลิกของผู้ขับขี่ กล้าคิดกล้าทำมีความมั่นใจและมีสไตล์ไม่เหมือนใคร มองจากมุมไหนก็สวยทั้งด้านหน้าด้านข้าง หรือด้านหลังรายละเอียดแต่ละจุดได้รับการออกแบบมาอย่างประณีต เช่นไฟหน้าเลดทรงกลมสุดคลาสสิกแฮนด์บาร์ที่ดูกระทัดรัดแต่มั่นคง ไปจนถึงล้อแม็กดีไซน์เฉียบเส้นสายของแฟริงดูสะอาดตาไม่มีความยุ่งเหยิงทุกจุดลงตัวแบบ less is more แต่ Fazzio ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในคือของจริง เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ซีซี Blue Core Hybrid ที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า ในตัวนี่คือระบบไฮบริดแบบแท้จริงที่ยามาฮ่าพัฒนาให้คุณได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวที่เร็วขึ้น การประหยัดน้ำมันมากกว่า หรือการขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวลขึ้นในเมือง ระบบ Start and Stop ก็เป็นอีกหนึ่งความเจ๋ง เมื่อคุณจอดติดไฟแดงเครื่องยนต์จะดับอัตโนมัติเพื่อประหยัดเชื้อเพลิง และเมื่อคุณบิดคันเร่งอีกครั้ง เครื่องจะสตาร์ทเงียบๆทันทีไม่มีเสียงไม่มีสะดุดเพราะมี Smart Motor Generator เข้ามาช่วยมันลื่นไหลจนคุณแทบไม่รู้สึกเลยว่าเครื่องยนต์ดับไปแล้ว แล้วสมรรถนะล่ะ เครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ แปดจุดสาม แรงม้าฟังดูอาจไม่มากแต่พอรวมกับน้ำหนักรถที่เบาและแรงบิดที่ได้จากมอเตอร์ไฟฟ้า คุณจะสัมผัสได้ถึงการออกตัวที่ฉับไว ตอบสนองดีในทุกจังหวะการขับขี่ ไม่ว่าจะลัดเลาะในเมืองหรือเร่งแซงบนทางโล่ง รถคันนี้เอาอยู่แน่นอน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าหลังนุ่มนวลรับแรงกระแทกได้ดี โครงสร้างตัวถังแข็งแรงไม่โยกเยก ขนาดล้อและยางกว้างขึ้นเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งหรือขับขี่บนถนนเปียก ทุกการเคลื่อนไหวดูมีความมั่นคงและควบคุมง่ายมาก มาดูที่แดชบอร์ด หน้าจอ Full Digital แอล ซี ดี แสดงผลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันระดับแบตเตอรี่เวลาทริปการเดินทางและอื่นๆอีกมากมายอ่านง่ายแม้กลางแดดและที่สำคัญคือระบบ Y Connect ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณกับรถ แจ้งเตือนสายเข้าดูประวัติการบำรุงรักษา หรือเช็คตำแหน่งล่าสุดของรถก็ทำได้ผ่านแอปเดียว ในแง่ของความสะดวกสบาย Yamaha Fazzio ไม่ยอมแพ้ใครมีช่องเก็บของใต้เบาะจุได้ถึง สิบเจ็ดจุดแปด ลิตรใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสบายๆ ช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านหน้าใช้ชาร์จโทรศัพท์หรือ Power Bank ได้ง่ายแถมยังมีที่แขวนของทั้งด้านหน้าและใต้เบาะไว้ใช้งานเวลาคุณไปตลาดหรือเดินทางไปออฟฟิศ เบาะนั่งกว้างนุ่มขึ้นลงง่ายตัวรถมีความสูงจากพื้นไม่มากเหมาะทั้งผู้ชายและผู้หญิง หรือแม้แต่ผู้สูงอายุก็ขับขี่ได้สบายๆนี่แหละสกูตเตอร์สำหรับทุกคนในครอบครัว แล้วราคาในประเทศไทยล่ะ เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้ ระบบไฮบริดเทคโนโลยีอัจฉริยะดีไซน์ระดับพรีเมียมและความเชื่อมั่นในแบรนด์ยามาฮ่าบอกได้เลยว่า คุ้มเกินราคา นี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตทั้งในแง่ของความประหยัดและคุณภาพชีวิต ด้านความปลอดภัยยามาฮ่าจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าที่มีแรงเบรกมั่นใจพร้อมระบบเบรกผสม ยู บี เอส ช่วยกระจายแรงเบรกทั้งล้อหน้าและหลังอย่างสมดุล ปลอดภัยเวลาเบรกกระทันหันหรือเมื่อต้องหยุดในสภาพถนนลื่น ไฟหน้าหลังแบบเลดสว่างคมชัดเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืน ลองนึกภาพคุณขี่ยามาฮ่า Fazzio สีส้มผ่านถนนในเมืองตอนเย็นแสงอาทิตย์กระทบตัวรถจนสะท้อนเป็นประกาย คนรอบข้างหันมามองคุณจอดหน้าคาเฟ่แบบเท่ๆ และก่อนที่คุณจะถอดหมวกกันน็อก มีคนเดินเข้ามาถามว่า เฮ้รถอะไรเนี่ยสวยมากเลย นั่นแหละคือพลังของ Yamaha Fazzio เพราะมันไม่ใช่แค่รถแต่มันคืออิสระคือสไตล์คือฟังก์ชัน และคืออนาคตขององค์การขับขี่ในเมือง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาคนทำงาน
หรือคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องการพาหนะคันที่สอง Fazzio คันนี้ ตอบโจทย์หมดทุกอย่าง และยังเสริมภาพลักษณ์ของคุณ ให้ดูมีรสนิยมยิ่งขึ้น หากคุณกำลังมองหารถที่ โดดเด่นโดยไม่เวอร์ มีเทคโนโลยี โดยไม่ต้องจ่ายแพง และประหยัดโดยไม่ต้องลดความสนุก Yamaha Fazzio Hybrid สองพันยี่สิบหก คันนี้แหละ คือคำตอบของคุณ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม WA Auto Review และคอมเมนต์บอกเราว่า คุณคิดยังไงกับ Fazzio คันนี้ หรืออยากให้เราทำรีวิวรถรุ่นไหน ต่อไปที่นี่ WA Auto Review ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า